ในบทที่1นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำนามมาแล้วนะคะ คำนามที่เรารู้จักแล้วก็คือคำนามนับได้เอกพจน์ คำนามนับได้พหูพจน์ และคำนามนับไม่ได้นะคะ ในบทที่2นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำนำหน้านามกันนะคะ ซึ่งคำนำหน้านามเนี่ยนะคะ เป็นหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างจากภาษาไทยนะคะ ในภาษาไทยนั้นเนี่ยเราไม่มีคำนำหน้านามนะคะ แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยคำนามโดยเฉพาะคำนามนับได้เอกพจน์เนี่ยจะไม่อยู่เดี่ยวๆนะคะ แต่จะต้องมีคำนำหน้านามเสมอนะคะ ซึ่งบทที่2ที่เราจะเรียนเนี่ยคือเรื่อง articles ค่ะ articles เนี่ยถือเป็นคำนำหน้านามแค่ชนิดเดียวเท่านั้นนะคะ เรายังมีคำนำหน้านามในภาษาอังกฤษอีกหลายชนิดนะคะ คำนำหน้านามในภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า noun determiners นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 5 ประเภทค่ะ 1 ก็คือเรื่องที่เราจะเรียนกันในบทที่ 2 คือเรื่อง articles นะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 3 ตัวคือ a an และ the ค่ะ 2. คำนำหน้านามที่เรียกว่า demonstratives ค่ะ 3. คำหน้านามที่เราเรียกว่า possessive form of pronouns ค่ะ 4. ค่ะ คำนำหน้านามที่เรียกว่า cardinal numerals นะคะ 5. คำนำหน้านามที่เรียกว่า indefinite determiners ค่ะ ซึ่งเราจะได้เรียนคำนำหน้านามชนิดต่างๆในเล่มต่อๆไปนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เรื่อง articles ค่ะ articles เป็นคำนำหน้านามชนิดหนึ่งนะคะ มีอยู่ 3 ตัวด้วยกันอย่างที่บอกไปแล้วก็คือ a an the ค่ะ ประเภทที่1นะคะ คือคำนำหน้านามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง มีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ คือ a และ an ค่ะ ข้อสังเกตนะคะ a และ an ใช้นำหน้านามนับได้เอกพจน์เสมอนะคะ เพราะว่า a และ an มีความหมายว่า 1 ค่ะ ข้อ 2 นะคะ คือ the ค่ะ the เราถือว่าเป็นคำนำหน้านามหรือ article ที่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ เราอาจจะใช้ the เนี่ยนำหน้าคำนามนับไม่ได้ก็ได้ หรือใช้นำหน้าคำนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้เช่นกันนะคะ ในกรณีที่เราต้องการสื่อความหมายเพื่อที่จะเฉพาะเจาะจงค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้ a และ an กันนะคะ a เนี่ยเราจะใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะค่ะ เช่น a cat a dog A uniform เป็นต้นนะคะ ส่วน an เนี่ยเราจะใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะคะ เสียงสระในที่นี้ก็คือ a e i o u นั่นเองนะคะ เช่น an ant an umbrella นะคะ an owl ทีนี้ข้อสังเกตนะคะ ค่ะในวัยเด็กนะคะ คุณครูเนี่ยมักจะสอนให้จำว่า an ใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u นะคะ แต่พอโตขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ จะขอชี้แจงให้เข้าใจว่า คำนามที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u นั้นเนี่ยจะต้องเป็นการออกเสียงนะคะ ไม่ใช่รูปเขียนค่ะ เพราะว่าคำว่า uniform นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว u ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ออกเสียงสระนะคะ แต่ออกเสียงพยัญชนะ ออกเสียงว่า u นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้ a นำหน้าค่ะ ส่วนคำว่า hour ที่แปลว่าชั่วโมงนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว h นะคะ แต่ว่าเราใช้ an นำหน้า ทั้งนี้เพราะไม่ได้ออกเสียงว่า how ค่ะ ออกเสียงว่า hour เป็นเสียงสระนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ an นำหน้าค่ะ วิธีการใช้ a และ an นะคะ ก็คือเราจะใช้ a กับ an เนี่ยในความหมายทั่วๆไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ เช่น a cat is an animal นะคะ แปลว่าแมวเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง หมายความว่าแมวทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนกัน เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นแมวตัวไหนนะคะ ข้อ 2 ก็คือเราใช้ a และ an นะคะ เมื่อเราหมายถึงสิ่งของนั้นมีจำนวนเพียงหนึ่งนะคะ เช่น I have a pen I have a cat I have an umbrella นะคะ เรามีสิ่งของนั้นในจำนวนเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น เราจึงใช้ a และ an นำหน้าค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ใช้ a กับ an เมื่อกล่าวถึงการเทียบที่เป็นมาตราส่วนค่ะ ตัวอย่างเช่น You have to water this tree two times a day ดูที่ two times a day นะคะ แปลว่า 2 ครั้งต่อวันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะพูดที่สื่อความหมายอะไรว่าต่ออะไรนะคะ เรามักจะใช้ a นำหน้านะคะ เช่น two times a week คือ 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ หรือเราอาจจะใช้ว่า this cloth is $10 a yard คือผ้านี้เนี่ยราคา 10 ดอลลาร์ต่อ 1 หลาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ความหมายในการเทียบมาตราส่วนนะคะ ข้อ 4 นะคะ เราใช้ a และ an นำหน้าคำนามที่เราอาจจะต้องการชี้เฉพาะเพื่อสื่อความหมายว่าเป็นหนึ่งในจำนวนหลายๆนะคะ ตัวอย่างเช่น วิชัย is a สุนทรภู่ in our school นะคะ แปลว่าวิชัยเนี่ยเปรียบเหมือนสุนทรภู่คนหนึ่งในโรงเรียนของพวกเรา จริงๆแล้วนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่วิชัยคนเดียวเท่านั้นที่เปรียบเหมือนสุนทรภู่ในโรงเรียนของเรา จริงๆแล้วอาจจะมีนักเรียนที่มีความสามารถเหมือนกับวิชัยอีกหลายคนค่ะ แต่เราใช้อะนำหน้าเพื่อจะสื่อความหมายว่าวิชัยก็เป็นหนึ่งในจำนวนหลายๆคนนั้นค่ะ วิธีที่ 5 นะคะ เราใช้ a และ an ในโครงสร้างประโยคอุทานนะคะ โครงสร้างประโยคอุทานเป็นดังนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า what นะคะ ตามด้วย a และ an นะคะ แล้วก็ตามด้วย